ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดตตรพิเชษวิริยะจิตราแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นคู่สามีภรรยาที่รู้จักผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบิมนะครับผ่านทางรายการของเราเนี่ยนะครับคุณป้าประพาพันธ์และคุณลุงศินพ์พอรุณไพศาลศิลินครับสวัสดีครับสวัสดีครับรบ,บ้านอยู่ใกล้กันเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านาะนะครับใครเริ่มรู้จักเรื่องราวของบิมกันก่อนครับ รู้จักก่อนค่ะคุณบารรู้จักก่อนใช่ค่ะเพราะอะไรครับอดูรายการทีวีนะคะที่คุณต้นกับอาจารย์ตรีทำเนี่ยค่ะก็คือรายการสุขและสวยอ๋อก็คือรายการนี้นะครับใช่ค่ะครับล้วทีนี้ก็ดูมาประมาณเกือบสองปีแต่ไม่เคยเชื่อนะคะไม่เคยเชื่อเลยเพราะมันเยอะนะคะเดี๋ยวนี้การเสริมมันเยอะมีอาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรดีก็เลยไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วทีนี้พอดีเมื่อประมาณ เมษาพฤษภาปี55นะคะอาจารย์ก็เจ็บเข่าครับเจ็บเข่าแต่ช่วงที่เจ็บเข่านี้ก็ดูอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่เชื่อมเหมือนกันก่อนหน้านั้นมีอาการไหมฮะไม่มีค่ะคือเป็นคนแข็งแรงดีใช่ค่ะไม่มีอาการไม่มีเจ็บคงเข่าอะไรเลยไม่มีค่ะแล้วอยู่ๆก็เจ็บมาเจ็บมาได้ประมาณสองเดือนนะคะเจ็บแต่ก็ไม่ไปหาหมอ คือคือพูดง่ายๆว่าดูรายการเราสองคนจัดรายการโดยที่เหมือนกับรายการเขาเจ็บเขาไปเาเจ็บช่วงเดียวกับพี่เจ็บพอดีอวันนั้นที่เราคุยกันไงว่าจะเจว่าพี่เจ็บข่าวแบบยืดไม่ได้งอไม่ได้ตึงไปหมดใช่ไหมก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ตรงกันพอดีอ่าแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอเป็นตอนนั้นจำติดแล้วพี่กินสีฟ้าอยู่เพราะว่าเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะจัรพิเชษก็เลยเอาสีชมพูไปให้กินครับมีพอสีชมพูไปให้กินเนี่ยแล้วพี่ก็มาคุยกับต้นว่าพี่หายใช่ไหมคะ คุยในรายการนะฮะแล้วก็บังเอิญวันนั้นโชคดีที่มาดูตอนที่อาจารย์บอกว่าเจ็บเข่าพอดีก็เลยแบบเอะใจขึ้นมาเชื่อทันทีเลยว่าขนาดอาจารย์เสรียังกินเลยแล้วเราจะไปกลัวทําไมใช่ไหมคะก็เลยพอดูรายการจบเนี่ยก็มาที่บริษัทเลยค่ะมาซื้อไปกินเลยเะไม่ถามใครเลยนะคะไม่โทรถามเลยก่อนนั้นไม่มีอาการเจ็บไม่มีค่ะแล้วทราบสาเหตุที่เจ็บไหมครับไม่ทราบค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไงครับอ๋อก็เ็าไม่ได้ไปหาหมอไม่ิาไม่ใช้อะไรเลยรู้แต่ว่าพอเจ็บปุ๊บค่ะดูรายการปั๊บมาซื้อทันทีคนวัยนี้เวลาเป็นอะไรไม่ค่อยไปหาหมอเพราะคิดว่ามันเป็นไปตามร่างกายค่ะจริงจริงต้องจะบอกว่านิสัยเหมือนกันกับคุณลุงเลยใช่ไหมคุณลุงหาหมอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะนานมากคือเวลาเราเป็นอะไรก็เออก็อายุมันทังนี้แล้วมาจะอะไรกันนักหนาเราก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ก็คือคุณป้าเขาไม่สนใจว่าเป็น โรคอะไรหรือว่าเจ็บอะไรใช่ค่ะไม่สนใจเลยก็ทนนะคะทนทนเจ็บทนไรแต่แต่ก็เพราะโชคดีอค่ะครับที่มาเจออาจารย์เสรีพูดวันนั้นอะก็เลยหายจากความเจ็บไปเลยแล้วพอหายแล้วค่ะแล้วยังไงคะถึงได้ใช้ทั้งสองคนเลยทีนี้หายใช่ไหมคะคนนี้เขาก็แบบเขาเดินแปลกๆนะคะอาจารย์เดินกระเพกกระเพกก็ถามเขาว่าเป็นอะไร คือเขาไม่บอกนะคะเขาเจ็บมานานละมันเหมือนเส้นยึดใช่ไหมคะตรงต้นด้อนะคะจางมันปวดกระดูกตรงส้นเท้านะคะตรงส้นเท้าเพราะบางทีใช่บางครั้งพี่กรนเป็นคือไม่สามารถที่จะเอาส้นเท้าเนี่ยลงได้เต็มเท้าเวลาเดินเนี่ยต้องยกส้นไว้นิดหนึ่งเพื่อไม่ให้หลงดพัลงแลวเจ็บใช่ไหมครับเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะอะไรครับคุณลุงชาไหมครับไม่ไม่ทราบเลยปวดมากปวดโอ้ แสดงว่าปวดนานแล้วปวดนานแล้วฮะแต่ไม่บอกใครไม่บอกใครฮะหมอก็ไม่ไปหาไม่ไปหาหรอกรับยาก็ไม่ทานกลัวที่รู้นี่มาสังเกตอาการใช่ค่ะสังเกตเขาว่าเอ๊ะทำไมเขาเดินแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเขาเขาก็บอกเขาเจ็บต้นเท้าก็เลยไปหยิบมาให้เขากินเลยค่ะนี่ครับผมเคยคุยกับคุณลุงศินพงษ์เองเนี่ย ต้องต้องให้คุณลุงช่วยไล่ฟังทําไมถึงไม่ไปหาหมอและทําไมถึงไม่ยอมกินยาคล้ายๆก็เชื่อว่าที่เราปฏิบัติธรรมน่าจะช่วยได้อ๋อเป็นคนปฏิบัติธรรมครับแล้วแล้วก็แสดงว่าอาการเจ็บป่วยของเราพวกนี้มันก็เหมือนเป็นเวรกรรมอย่างนี้หรือเปล่าฮะอาจจะมีหลายสาเหตุนะการเจ็บป่วยที่ที่ที่ครูบาอาจารย์นัานเล่าท่านสอนมาครับแต่คิดว่าเอเดี๋ยวเรา ที่ท่านสอนมาเราก็น่าจะรักษาเองได้แต่คิดว่าบุญกุศลจะช่วยได้บาง,งั้นเถอะใช่ไหมคะการปฏิบัติาจกการปฏิบัติธนะรรมก็เลยไม่ยอมไปหาไม่ยอมไม่ใช่เพราะกลัวหรือว่าไม่ หรือสาเหตุอื่นมีไหมฮะก็มีส่วนถ้าไปหาอาจจะก,กลัวให้หมอให้ยาแก้ปวดมาเดี๋ยวกระเพาะเราจะแย่อะไรเงี้ยอ๋ออันนี้มีความเชื่อที่ชัดเจนเพราะสมัยก่อนที่เป็นแอสเพรินไม่ใช่เป็นพาราเซตามอลเนี่ยครับมันมีปัญหากับเรื่องกระเพาะจริงันิงอาจจะแพ้ได้อะไรเงี้ยก็แบบเลยไม่ไปไม่ไปแล้วเอาบีวให้เขากินยากไหมคะไม่ยากค่ะเอาให้กินเขาก็กินเลยค่ะ๋อเชื่อเหมือนกันเลครับเพราะเขาเห็นแบบกินแล้วดีขึ้นเลยค่ะอาจารย์ภายในห้าวันนะคะกินสีชมพูไปห้าวัน ก็ครั้งแรกก็ยังคิดว่าเป็นอุปทานนะคะอาจารย์ว่าทําไมมันจะเร็วจังเลยหรือว่าเราฟังอาจารย์เสรีมาว่าหายเราก็หายด้วยอุปทานทำไมถึงเชื่ออาจารย์เสรีละฮะก็อาจารย์เสรีเป็นแบบยังไงอะครับมีชื่อเสียงหลายอย่างแล้วเราก็ดูรายการอาจารย์มาหลายหลายรายการหลายเรื่องหลายใช่ค่ะหลายเรื่องเลยค่ะดูมาตลอดค่ะ ทั้งๆที่ดูแบบไม่เชื่อแต่ก็ดูแต่อาจารย์ก็ย้ำอยู่เสมอนะบางครั้งเนี่ยดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณลองไปศึกษากัแล้วยเราเนี่ยสิ่งที่เราเน้นอันหนึ่งก็คือคนมีประสบการณ์จริงอันนี้เป็นการเน้นนะคะคือถ้าเราสองคนกับต้นนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมาเนี่ยเราไม่ทำไปได้แล้วแต่นี้เราหาคนได้ไงคะเราหาคนที่กินแล้วดีขึ้นได้เราถึงได้ทำรายการแล้วทีนี้วันที่อาจารย์แถลงข่าวนะคะวันที่หสิงหาอาจารย์ก็ พูดบอกว่าอาจารย์ทารายการก็ต้องเอาตัวเองเป็นเขาแรกค่ะต้องเอาตัวเองเป็นเป็นเกียรติของตัวเองเป็นประกันอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดมนไม่ดีจริงก็าะซวยเลยก็เพราะว่าถ้าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ก็คงไม่กล้ามาพูดใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนไปหลอกคนน่ะค่ะก็เลยแบบมั่นใจมั่นใจพอดูรายการอาจารย์จบเนี่ยมันซื้อเลยค่ะห้าวันเท่านั้นเหรอใช่ค่ะ อาการ<ห>ที่เจ็บมันเจ็บสองข้างหรือข้างเดียวข้างเดียวค่ะข้างขวาข้างขวาข้างเดียวใช่ค่ะเป็นยังไงเลยครับพอห้าวันผ่านพอห้าวันเนี่ยรู้สึกเบานะคะเบาแล้วก็ปกติจะขึ้นบันไดน,นะคะอาจารย์ต้องขาซ้ายขึ้นไปก่อนแล้วก็ขาขวาตามอันนี้เรียกว่าเดินือขึ้นลงบันไดแบบนางงามคือ <c oughs> <c oughs> ต้องสีได้เหรอฮะใช่ค่ไม่คนธรรมดาจะเดินอย่างงี้ใช่ค่ะนางงามเขาจะเดินอย่างงี้ เออใช่ค่ะใช่เหมือนอาจารย์พูดนะคะแถวบ้านเรียกว่าลากขาแค่เดินนันงามคือคนในบาจะก้าวไปเรื่อยๆนันงามนี่เขาก้าวหนึ่งก้าวแล้วเอาไปประชิดแล้วก็เอาใหม่ไปประชิดควป้าคนแก่กำลังงานเนี่ยเดินเหมือนกันอ๋อคุณป้าเป็นนานงามเก่าหรือเปล่าฮะอ๋อไม่ละค่ะเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะแต่พอเจ็บมันก็ต้องเดินอย่างนั้นค่ะต้องเจ็บแต่พอหลังจากห้าวันผ่านไปหลังจากห้าวันก็ก็คือพอห้าวันก็ยังสงสัย ว่าเป็นอุปทานแต่ก็ไม่ได้หยุดนะคะก็กินต่อเรื่อยๆมีทานยาตัวอื่นด้วยไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลยนอกจากตัวนี้ตัวเดียวค่ะอาจารย์ถอดใช้สีชมพูแล้วมันหายเนี่ยเปลี่ยนสีไหมคะกินไปสองหลอดนะคะอาจารย์ทีนี้ก็มาฟังอาจารย์พิเชษบรรยายเกือบทุกอาทิตย์นะคะก็มีข้อมูลว่าเมื่อเราดีขึ้นแล้วเราให้เราถอยแล้วก็ไปไปอาจจะเหลือวันละเม็ดหรืออะไรเงี้ยค่ะเราไปทานสูตรสีเขียวแทนใช่ค่ะสูตรสีเขียว เป็นสูตรบำรุงธรรมดาแต่ไม่ต้องมีโรคอยไรให้แจกก็สีเขียวแทนแล้วก็น้ำมังคุดด้วยทุกวันนี้ก็เช้ามาก็น้ำมังคุดหนึ่งซองแล้วก็สีเขียวสีเขียวกลางวันสองนะคะจา์แล้วก็ตอนเย็นอีกสองสี่เลยเพราะอายุขนาดนี้เอาเหอะแล้วของคุณลุงล่ะครับของคุณลุงเสถีรพงษ์เองทานกี่วันถึงรู้สึกได้ว่ามันมีผลดีต่อพอพ้นเจ็ดวันแล้วก็ลืมไปแล้วก็หายไปเลยเจ็ดวัน เห็นว่าตอนนี้เดินจากบ้านไปสโมสรได้แล้วใสบายมากเลยตอนตอนตอนที่เจ็บนี่ทานยังไงฮะทานวันละวันละวันละสวันละสี่เช้าสองเย็นสเช้าสอเมตรก่นอนสองเมตรครับอ่าฮะ แตเจ็ดวันหล่านี้นะเนี่ยก็ลืมไปเลยลืมไปแล้วแล้วก็หายไปเลยแล้วไม่กลับมาอีกเลยไม่กลับมาอีกเลยโอ้อาจาร <P ero S 2> ย์เพราะว่าในหมู่บ้านพี่มันน่าเดินเล่นมากไงเพราะฉะนั <S <S> <S ้นพอขาดีก็เดินเล่นได้ใช่ค่ะแต่เห็นว่านอกจากเรื่องเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องปวดหัวจี๊ดๆด้วยหรอคะ <S 2> <S 2> โอ้ปวดมากเลยอาจารย์แล้วกัปวดมากๆเหมือนไม่เกรนไหมคะไม่ทราบอาจารย์กลางคืนน่ะ ตื่นบางทีห้าทุ่มก็ตื่นแล้วสองยามก็ตื่นตีหนึ่งตีสองทาจะทุกสองชั่วโมงวันนั้นปวดมากปวดมากเป็นเวลามีสาเหตุไหมฮะน่าจะอาจจะตอนทํางานธนาคารอาจจะเป็นคนวางแผนงานมากมันก็เลยจอมวางแผนก็เลยปวดที่ขาปวดมากๆเป็นเวลาติดต่อกันมาประมาณสามสิบปีโอ้ตังนั้นนั่นแหละครับตั้งแต่เป็นผู้การธนาคารสองห้าสองสามนี่ปวด แต่ก็ไม่ทานยาไม่ทานฮะใช้วิธีโทนเอาโทนเอาแล้วก็ตอนหลังรู้วิธีธรรมะก็ใช้ธรรมะรักษาเอาโอ้ใช้ธร<ม>รมะบําบ,าบาัตรก็เป็นอีกหนทางหนึง่งแต่เขาไม่หายเออไม่หายฮะแต่ก็เบามากหนักมากอะไรเงี้ยอืมแต่มาทานนี้หายไปเลยฮะหายไปเลยใช่ไหมครับไม่รู้สึกเลยตอนนี้ทานสีเขียวเหมือนกันใช่ไหมครับเออตอนเออตอนนี้ทานสีชมพูอยู่เพราะว่าผมปวดตรงนิ้วนี้อรงคอเรงคอ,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 อ ก็ใช้วิธีทานเช้าสองก่อนนอนสองครับซึ่งอาการปวดหัวก็หายไปหายไปเลยฮะอาการเจ็บช้นเท้าที่ว่านานมากหายไปนานก็หายไปแล้วด้านอื่นล่ะฮะมีมีอะไรอื่นอีกไหมฮะคือที่นอนกลนเนี่ยแฟนบอกว่าเดี๋ยวนี้จากลงสีแล้วเหมือนสำล้อแล้วน้อย คือเบาลงนะคะอาจารย์ก็คือไม่เหนื่อยมากไงครับปกติปกติเขากลดังมากนะคะอาจารย์ดังแบบโอ้โหหนวกหูเลยค่ะแล้วทีนี้ตอนหลังมาสังเกตเอ๊ะทำไมเสียงกลเขาเบาลงแสดงว่าความเหนื่อยความเพลยนในร่างกายมันลดลงด้วยเเพราะว่าคนดับเร็วขึ้นเวลาเหนื่อยมากๆหกกลนจะดังมากรู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยไหมฮะสดชื่นมาก แล้วตอนนี้มีใครที่เรารู้จักสนิทสนมเนี่ยเราได้บอกต่อเป็นกุศลไบ้างไม่แค่เนี่ยเยอะหลายคนเล่ยอาจารย์เยอะก็มีกรณีของน้องแนนนะคะจันจีลานะคะเขาเป็นคนแนะนำแล้วตอนนี้นระยะสุดท้ายตอนนี้ก็มีอีกหลายคนอยู่ที่วังน้อยก็มีค่ะค่ะหลายหลายคนเลยแนะนําเขาเพราะว่าประสบการณ์จากที่เราเป็นเราเป็นด้วยตัวเองใช่เราถึงกล้าบอกเขา เราเราไม่ได้ไปฟังมาแล้วก็เป็นแนะนําคนนะคะแบบนั้นเราจะไม่มั่นใจคือถ้าตัวเราไม่ได้ใช้แล้วเราเป็นแนะนำมันก็เหมือนเราขายของใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราเป็นแนะนํามันก็เหมือนเราเอาข่าวดีไปให้เขาเราความหวังดีใช่ค่ะสุดท้ายแล้วทั้งสองท่านไม่มีโรคประจําตัวอะไรที่ร้ายแรงเลยไม่มีไม่มีครับโอ้ถือว่าสุขภาพแข็งแรงมากไม่จะดีใจด้วยนังจริงหนึ่งนั่นเรื่องปวดหัว30ปีเนี่ยใช่ช่ดีใจจริงสามสิบสามปีอาจารย์โอ้โหนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมาก ล้วกาขอบคุณอาจารย์ด้วยด้วยความยินดีครับใช่ต้องขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้เปิดทำให้เปิดใจนะคะยินดีครัุนแย่เลยจริงๆแล้วอีกคนต้องขอบคุณอาจารย์พี่เชษอาจารย์พี่เชษกับพี่เนี่ยคุยกันตลอดเวลาอาจารย์เราอาจารย์ทําสินค้าตัวนี้แล้วเราทารายการนี้นะ ต้องถือว่าเราทําสิ่งที่เป็นกุศลแก่มนุษยชาตินะคือเราไม่ได้จะทาหวังร่ำหวังรวยอะไรทั้งสิน้นแต่เราหวังว่ามนุษยชาติทั้งหลายที่จะต้องเดือดร้อนกับโรคภัยไข้เจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเสื่อมโทรมไปเนี่ยให้คุณภาพชีวิตกลับมาดีขึ้นผมแค่นั้นเองขออนุญาตเรียนคุณป,ป้ากับค,คุณลุงอีกนิดหนึ่งเพราะว่าผมเชื่อว่ามีผู้สูงวัยนะฮะมีท่านสวหลายท่านซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่แน่นอนเลยคือดื้อจะพูดยังไงให้เขา รู้สึกหันมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ OPERATION ่นบิก็ก็คือปกติการมีสุขภาพที่ดีนะคะใครก็ต้องการอยู่แล้วทีนีออ้อาจารย์พิเชษแล้วก็คณะนักวิจัยนะคะซึ่งเป็นคนไทยได้ผลิตสิ่งดีๆขึ้นมาให้เราจากผลไม้ไทยทีนี้ก็อย่าคิดนานนะคะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวจะเสียโอกาส ในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะก็รีบตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายเรามากคือรีบรีบดูแลตัวเองซะใช่ค่ะอย่าคิดนานคิดนานแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสแล้วก็จะเป็นคนแบบไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะหรือคุณภาพชีวิตที่ควรจะได้เร็วก็จะได้ช้าใช่ค่ะจะเสียโอกาสไปต้องให้คุณลุงพูด พอทั้งปวดหัวละตัวยาก็ไม่กินหมอก็ไม่ไปหาเนี่ยเออคือต้องสงสารร่างกายที่เราอาศัยเขานะไม่ใช่ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราเราอาศัยเขานี่ต้องดูแลเขาร่างกายกับจิตเนี่ยคุยกันรู้เรื่องครับนี่เราใช้ร่างกายมาก็ต้องดูแลร่างกายเขาอย่าไปเบียดเบียนเขามากนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ของโลกมนุษย์แล้วอืมันสุดยอด ผู้มีบุญไม่ใช่ธรรมดาต้องมีบุญมากถึงได้รับประทานเรื่องนี้ช่วยเปิดใจนี่คือสิ่งที่ดียิ่งของโลกมนุษย์แล้วใช่ใช่นี่<ว>นเป็นความดีใจเป็นความภูมิใจของรายการเราจริงๆเลยนะเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติจริงๆซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า คนสูงอายุหรือคนที่ยังมีทัศนคติต่อเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางชนิดบางยี่ห้อที่อาจจะมีการเล่ขายกันอยู่ตอนนี้เกลื่อนตลาดไปหมดแต่วันนี้เนี่ยเราได้คนที่ประสบกับตัวเองอย่างคุณลุงคุณป้าเองที่จะมาช่วยคุยกันนะครับอย่างที่บอกแหละครับว่าเราใช้ร่างกายเราอย่างเสื่อมโทรมทาร้ายเขามากทนุถนอมบ้างให้ให้เขาคืนบ้างดูแลเขาทนุถนอมเขานะคะ อะไรที่พอจะบำรุงเข้าได้ก็บำรุงไปครับว,วันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากนะคะ